คนที่มารับสายโทรจิตนี้เธอโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน Full moon ในวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2026 ซึ่งคนที่รับสายนี้แม่หมอจะบอกเทคนิคของแม่มดชาวตะวันตกว่าเขาทำอะไรกัน อย่างแรกเลยก็คือว่าเอาพวกลิปสติกหรือของใช้ของเธออะที่ใช้ทุกวันเป็นประจำอะไปไว้ที่กระจกที่แสงจันทร์อะตกลง แต่ใครสะดวกไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ แล้วก็กระดาษ manifest เนี่ย ใครมีพวกเกี่ยวกับสีเขียวสีชมพูที่เป็นหมึกสีเขียวชมพูอะเขียน manifest วันนี้ใต้แสงจันทร์ได้เลยนะคะ เพราะว่า Full moon วันนี้ในราศีสิงห์มันเกี่ยวกับความรัก confidence เสน่ห์ ความเมตตา ความเอ็นดูนะคะ นี่ก็คือโทรจิตที่แม่หมออยากจะบอกเธอ แล้วโทรจิตวันนี้ก็แม่หมอเช็คพลังงานคนที่เข้ามารับสายนี้หน่อย นางฟ้าเข้ามารับสายนี้หรือเปล่า <laughs> เธอ ดีวายของเธออะค่อนข้างจะ support เธอวันนี้มากๆ เขาบอกว่าให้เธอเขียนออเดอร์ให้เขา เขียนออเดอร์ เดี๋ยวนะ เขียนออเดอร์ในการ manifest ให้เขาเลย เพราะเขาต้องการรู้ว่าเธอเนี่ย เธออยากเป็นอะไร เธอเขียนว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันเป็นคนใจเย็น ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนสวย เธอเขียนไปเลย เพราะว่า ดีวายของเธอเนี่ยค่อนข้างพร้อมมากในวันนี้ เป็นแบบพลังของเขาค่อนข้างจะเปล่งประกาย แล้วก็เปล่งปลั่งมากๆเลยนะคะ เพราะ Full moon ในวันนี้มันเกี่ยวกับความมั่นใจ ความรัก ความแบบนะ ความรัก ใช่ คืออะไรที่เคยแบบฝืดๆอะไรวันเนี้ย ลองแบบเขียนเล่นๆน่ะ นึกถึงว่ามันแบบการ manifest มันเหมือนเกมนะคะ ก็คือเขียนเขียนเขียนลงไป แล้วก็ไม่ต้องคาดหวัง แล้วก็ลืมมันไปเลย แล้วมันก็จะเกิดขึ้น อันนี้แม่หมอพูดตามประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือตอนที่ไม่คาดหวังอะ manifest ได้เร็ว แต่ว่าคืนนี้มันค่อนข้างจะเร็วเป็นพิเศษนะคะ เนี่ย บางคนแม่หมอเห็นนะว่าวันนี้เธอเตรียมจุดเทียนเอาไว้แล้ว เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้าง powerful เรื่องความรัก แล้วอ้าวจริง จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องความรักก็จริงนะคะ แต่ว่า manifest เรื่องเพื่อนอ่ะ คือ DY ของเธอบอกว่า เธอลองเขียนเพื่อนใหม่ของเธออ่ะ ต้องการให้เป็นคนยังไง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไหม เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่พาเธอผจญภัยโลก เป็นคนที่เรียนรู้ไปด้วยกับเธอ เป็นคนที่คบระยะยาว อ๋อ เพราะว่าคนที่เข้ามารับสายนี้นะคะ energy ของเธออะ DY ของเธอให้ manifest เพื่อน เขียนนิสัยเพื่อนอย่างละเอียด ลงในกระดาษคืนนี้ แล้วมันเกิดขึ้นจริง ถึงแม้ว่า Full moon วันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่ว่าเธออาจจะได้เพื่อนที่รักเธอมากที่สุด หรือว่า friend zone หรือเปล่า ใครที่อยู่ใน friend zone นะคะ คืนนี้ เธอได้ออกจาก friend zone แน่ๆ เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนกลายเป็นแฟนสักทีนะคะ ก็โทรจิตนี้แม่หมอหวังว่า energy เราจะคลื่นตรงกัน ก็ใครคิดว่า energy นี้ตรงก็เคลมไปได้เลย เพราะแม่หมอโทรหาเธอนั่นแหละ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย